เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะอยู่กับผมเช่นเคย I am BlackCat นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Let's Build a Zoo part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะฮะโดยเราจะเอายีนของสัตว์แต่ละชนิดนะครับเอาหางของกระต่ายเอาหูของงู เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอาหางของงูหูของกระต่ายเอามาผสมพันธุ์กันฮะแล้วก็สร้างพันธุกรรมใหม่ๆออกมานะครับให้คนดูได้เห็นครับว่ามันเป็นยังไงฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมอันดับแรกนะครับเราต้องสร้างเครื่องตัดต่อพันธุกรรมกันก่อน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมหน้าตาเหมือนจาน UFO เลย เราจะตั้งไว้ที่มุมสุดนะครับผม ตรงนี้เลยแล้วก็จ้างพนักงานนะครับโหราคาแพงมากเงินเดือน400กว่าบาท ผมกดราคายับยับเลยครับผมเอาเป็น400เป๊ะแล้วดูชุดครับดูชุดของเขานะฮะจาเลตนะครับผมชุดนี่มีความค่อนข้างไปทางด้าน วิจัยครับอยู่ในห้องแลบนะครับผม จริงๆผมมองว่ามันเหมือนนินจามากกว่านะ <laughs> เราต้องสร้างทางเดินนะครับผมทางเดินนี่ผมจะให้เป็นแบบเป็นแผ่นโลหะเลย แบบโหดูหรูหราอลังการหมูหมาไก่เห่า ไก่เห่าด้วยนะ โอเค เรียบร้อยซึ่งวันนี้เราจะวิจัยนะครับเอาเป็นตู้ขายช็อกโกแลตก่อนนะผม ตอนนี้สวนสัตว์เรามีตู้ขายช็อกโกแลตแล้วแล้วก็ วิจัยศาลาสัตว์นะครับผมศาลาสัตว์เนี่ยก็จะเป็นที่กำบังในกรงนะครับทำให้สัตว์เนี่ยอาศัยอยู่ได้นานขึ้นและดีขึ้นนะฮะและสุดท้ายนะครับแต้มเราจะเอาไปลงวิจัยแพ็ครถไฟใต้ดินนะครับผมเห็นไหมครับพอเราสร้างปุ๊บเราก็ได้ลงข่าวเลยครับเกี่ยวกับการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม นี่ฮะรูปภาพนะครับผม โอเค แล้วก็ได้ภารกิจการทำแผนที่พันธุกรรมนะครับเราต้องรวบรวมสัตว์สายพันธุ์ทั้ง10ชนิดนะครับผมแล้วเราก็จะได้แผนที่มานะครับผมฉะนั้นเราต้องไปหาสัตว์มาทั้งหมด10สายพันธุ์นะครับผมต้องคลิกเข้าไปที่เครื่องตัดต่อพันธุกรรมนะครับผมแล้วก็ต้องเลือกคู่สัตว์เหรอ คือตอนนี้ผมได้ห่าน5ประเภทถูกไหม โอเคครับผมยังไงต่อวะ แล้วพอจัดการไปนี่คือยังไงครับรอ5วันแล้วมันก็จะตัดต่อพันธุกรรมให้เราเหรอฮะ ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวรอ5วันกันแล้วกันฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันครับผมเลือกคู่ DNA นะครับเลือกกระต่ายกระห่านมาผสมพันธุ์กันไม่ได้เหรอวะผมว่ามันได้เว้ยแต่ว่า คือตอนเนี้ย กระต่ายเราค้นพบแค่ 30% แต่ห่านอะค้นพบถึง 50% มันก็เลยเลือกห่านได้อย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปหากระต่ายเพิ่มมาอีก2สายพันธุ์เพื่อให้มันเป็น 50% ครับผมและวิธีการที่จะเอากระต่ายมาก็คือสถานสงเคราะห์นะครับผมตอนนี้สถานสงเคราะห์ก็มีอยู่5ตัวนะครับที่สามารถรับมาได้นะฮะแล้วก็ซึ่งมาใหม่ทั้งหมด3ตัวก็เป็นคาปิบาร่านะครับผมแล้วก็งูนะฮะซึ่งผมจะเอาทั้งงูแล้วก็คาปิบาร่าไปเลยครับเพราะว่ากระต่ายตัวนี้พันธุ์นี้เรามีแล้วครับเราจะไม่เอาครับห่านพันธุ์นี้เราก็มีแล้วเราจะเอาอันที่ไม่มีเพื่อมาตัดต่อพันธุกรรมครับคาปิบาร่าเราจะส่งเข้ากรงนี้นะฮะส่วนงูผมว่าเราจะเอาเข้า เข้ากรงนี้ครับโอเคครับผมก็รอ1วันนะครับระหว่างรอสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างพวก ร้านตู้ขนมกันก่อนดีกว่าครับผมนี่คือร้านน้ำปั่นนะครับผมและนี่ก็คือตู้ช็อกโกแลตนะครับที่เราทำการวิจัยเพิ่มนะครับผมตู้ช็อกโกแลตนะครับที่ได้มาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นร้านน้ำปั่นนะครับผมที่เราได้มาครับโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากร้านน้ำปั่นนี่ผมว่าเราเอาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า เลือกสำคัญครับผมชื่อ quest ว่าให้ฉันช่วยซี่ก็เขาบอกว่าเขาจะให้เรากู้เงิน 2,500 บาทแล้วก็จะได้รถบัสทันทีนะครับผมหรือว่าจะเป็นการปฏิเสธข้อเสนอนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีผลอะไรครับผมงั้นผมจะขอ งั้นเอาไงดีนะ จะกู้เงินดีไหมนะผมขอปฏิเสธแล้วกันครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่อยากเป็นหนี้ฮะเดี๋ยวเราจะทำการสร้างสถานีรถไฟใต้ดินที่เราวิจัยมานะครับผมเห็นไหมครับสถานีรถไฟใต้ดินก็จะโผล่มาแล้วให้เขาโผล่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะดีไหมดีไหมดีไหมคุณผู้ชมมันติดขอบเกินไปเว้ยบางครั้งแม่งก็ไม่ได้เว้ยอ่ะโผล่ตรงนี้เลยครับ ผมให้เขาโผล่ตรงนี้เลยนะก็เดี๋ยวเราต้องเพิ่มของเล่นสัตว์ที่เราวิจัยมาครับผมเตียงผ้าใบครับ ให้คาปิบาร่าเลยโห สัตว์มันจะชอบไหมเนี่ย เหมือนอะไรที่กระโดดของเด็กเลยอะเหมือนอะไรที่กระโดดที่เด็กเขาชอบกระโดดกันดึงดึงดึงดังดังอะผมเอาไปเพิ่มตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันเฮ้ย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 อย่างเท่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 ดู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  โอ้โหสุดยอดสุดยอดเคยเห็นคาปิบาร่ากระโดดไหมครับผม มีอะไรเด้งมาให้ผมอีกแล้วครับผมตัวแทนจำหน่ายตลาดมืดครับผมซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตลาดมืดในการซื้อสัตว์นะครับผมมีขายสัตว์ซื้อสัตว์รายงานได้ด้วยรายงานบุคคลนี้ต่อตำรวจนะครับผมโอ้โห อย่าเพิ่งฮะยังไม่อยากเป็นคนดีครับผมสัตว์ไม่ค่อยมีเฮ้ยอะไรเนี่ยหมูคูณ 1,900เลยเหรอวะโหแพงมาก เงินไม่พอด้วย what the fuck ขายสัตว์ได้ด้วยครับผมกระต่ายผมตัวละ33บาท35บาท200บาท เฮ้ยทำไมมันถูกจังอ่ะงี้ผมต้องขายกระต่ายทิ้งปะเพื่อซื้อเจ้าไอหมูคูณครับเพราะตอนนี้เงินไม่พอเลยไงก็ต้องขายครับผมอะไรที่มันซ้ำๆกันเราขายไปดีกว่าครับ แล้วผมจะขายไอตัวสีขาวอย่างละตัวอย่างละ2ตัวอะขายไป ขายตัวนี้ไป ขายครับผมโอ้ขายกระต่ายปุ๊บเราได้ค่าความชั่วขึ้นเลยนะ เพราะว่าเขามองว่าเราเป็นพวกแบบ ลักลอบค้าสัตว์อะแต่ทำไงได้ตอนนี้ไม่มีเงินเลยขายไปครับผมโอ้โหเงินเด้งมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมขายห่านตัวนี้ดีกว่ามันจะได้มีเงินพอดีแล้วเราก็สามารถซื้อเจ้าหมูคูณได้แล้วครับผม โอเคฮะเลือกกรงใหม่ที่จะให้หมูคูณอยู่ผมให้เขาอยู่กรงเดียวกับ คาปิบาร่าไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมสร้างกรงสำหรับหมูก่อนแต่ตอนนี้ก็มี quest ตัดต่อพันธุกรรมเด้งขึ้นมาอีกแล้วครับผม เขาให้เราเลือกระหว่างสร้างสัตว์ผสมหมูกับงูหรือว่าจะสร้างสัตว์ผสมห่านกับงูครับผม งั้นผมขอเลือก หมูกับงูแล้วกัน โอเคครับผมนี่ฮะหมูกับงูครับจะทำการผสมพันธุ์กันแล้วครับผมตอนนี้หมูกับงูนะฮะก็เหมือนถูกเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าครับผมเห็นไหมครับว่าจะมี1กับ2ครับอัน1กับอัน2กำลังทำงานอยู่นะฮะอันแรกนะครับก็เป็นห่านกับห่านนะครับผม ส่วนอันที่2นี่ก็เป็น งูกับหมูครับกำลังทำการตัดต่อพันธุกรรมอยู่นะครับผม แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมได้ทำการนะฮะลงพื้นหญ้าเว้ยลงไปที่สวนสัตว์ครับเห็นไหมฮะว่ามันสวยงามขึ้นเยอะเอาป้ายนาฬิกานกฮูกแล้วก็พวกป้ายต่างๆลงไปครับผม ทำให้สวนสัตว์เราดูมีอะไรเยอะขึ้นมากผมชอบมากเลยเว้ยตอนเนี้ย แล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าตัดต่อพันธุกรรมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ได้สายพันธุ์ใหม่แล้วนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอันแรกนะครับเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างห่านกับห่านนะ คู่จีโนมห่าน2ตัว ออกมาเป็น ห่านแควก ข้อเท่นะครับผมแต่อันที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูฮะและผมก็อยากรู้ด้วย ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับมันก็คือการผสมพันธุ์ระหว่างงูกับหมูครับผมมันจะออกมาเป็น งูอูดใครมันตั้งชื่อวะเราจะเอางูอูดนะฮะมาไว้ที่กรงนี้นะฮะโอเคครับเรามาดูกันเลยดีกว่า มาครับอย่างไวฮะ วับ แทนทะเดน โอ้โหข้อเท่เลยฮะเป็นสัตว์ประเภทตัดต่อพันธุกรรมนะฮะมีหน้าเป็น หมูมีหางเป็นงูครับผมก็ไม่รู้ฮะว่าจะเรียกว่าหมูหรืองูแล้วกันครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่างูอูดสำหรับวันนี้นะครับ Let's Build a Zoo part ที่3นะฮะก็ขอจากกันไปแค่นี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะฮะ แล้วเราไปเจอกันใหม่กับ part ที่4 part หน้าครับผม